สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอเจี๊ยบไพ่ทาโร่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลยของชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูนะคะ ในช่วงเดือน กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ การทำนายสามารถดูได้ทั้งคนโสด คนคุยๆหรือว่ามีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะ ขอให้ดูไพ่เป็นแนวทางเพราะว่าอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกอย่าง หรือว่าตรงกับทุกคนเสมอไปนะคะ เราก็มาดูว่าความรักของคุณในเดือนนี้เป็นอย่างไรนะคะ ในเดือนแห่งความรักนะคะ จะเป็นไปในทิศทางใด เราก็มาดูภาพไพ่พร้อมๆกันเลย ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ ได้ The Fool เด็กถือดาบ 1 ไม้เท้า Magician The Lover The Empress 5 ดาบ Justice Temperance แล้วก็พระราชาถือถ้วยนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะ มองว่าในหลายคนอาจจะมีอะไรที่ยังห่วงหน้าพะวงหลังอยู่ก็ได้นะคะ มีเรื่องอะไรที่ต้องตัดสินใจในช่วงนี้เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ บางคนเหมือนกับว่าเบื่อหน่ายท้อแท้เกี่ยวกับความรัก เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกนะคะ 3 วันดี4วันไข้คุณก็เลยเหมือนกับว่าท้อแท้จนถอดใจนะ บางคนก็เหนื่อยหน่ายใจ หรือบางคนอาจจะยังอะไรอาวรณ์กับคนรักอยู่ก็ได้นะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะมีปัญหากันไป เลยตัดสินใจยังไม่ถูกว่าจะเลือกทางไหนดีนะคะ ความรักของคุณเหมือนกับว่ามีทางเลือกเข้ามาแต่คุณยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ทางเลือกที่1เลือกที่จะรักตัวเอง ทางเลือกที่2เลือกคนที่เขารักเราดีกว่า ทางเลือกที่3เลือกที่จะเดินไปข้างหน้าเพื่ออนาคตที่ดีนะคะ ทางเลือกที่4ยังรักแล้วก็รอคอยคนรักเก่านะคะ ยังอยากให้เขากลับมา มองว่าคุณยังไม่สามารถตัดสินใจได้นะคะ คุณยังลังเลนะคะ เหมือนกับว่ายังย่ำอยู่กับที่นะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ถึงแม้ว่าจะท้อแท้ แต่ใจของคุณก็ยังมีความผูกพันกับคนรักอยู่นะ แต่อันนี้มาดูซิอุปสรรคปัญหาเป็นเพราะอะไร ทำไมมีปัญหาเป็นเพราะว่าต่างคนต่างอาจจะมีความหึงหวงหวาดระแวงไม่ไว้ใจกัน หรือต่างคนต่างอาจจะมีอะไรที่ยังไม่ชัดเจนในช่วงนี้ก็ได้นะคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็อย่างที่บอกเดี๋ยวมาเดี๋ยวไป เดี๋ยวผุบเดี๋ยวโผล่นะคะ คุณก็เลยระแวงสงสัยว่าเขามีใครอยู่ไหม และคุณเป็นคนที่คิดเล็กคิดน้อยขี้กังวลใจนะคะ ยังไงก็ขอให้ปล่อยวางนะคะ ส่วนทัศนคติความคิดของคุณที่คิดเอาไว้นะคะ ได้ไพ่หนึ่งไม้เท้าคุณคิดว่าความรักจะต้องมีความมั่นคงนะคะ แข็งแกร่งนะ เหมือนกับว่าคุณรักเดียวใจเดียวนะคะ คุณรักเขามากมาย รักจนหมดใจ และก็มีเป้าหมายที่ดีต่อกันนะคะ ส่วน อดีตที่ผ่านมาถือว่ารักกันดีอยู่นะ ต่างคนต่างเอาใจใส่ดูแล take care กันเป็นอย่างดีนะคะ ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ทำอะไรก็เห็นดีเห็นงามนะคะ ถือว่าความรักของคุณที่ผ่านมาดีเยี่ยมเลยนะคะ อาจจะมีปัญหาในปัจจุบันบ้างเล็กๆน้อยๆ เพียงแค่ว่าอาจจะคอยระแวงสงสัยมากกว่านะคะ ส่วนสิ่งที่ต้องการความรักที่ดีเอาใจใส่ หวานแหววโรแมนติกนะคะ ต่างคนต่างดูแลซึ่งกันและกันนะคะ คุณต้องการให้คนรักคุณรักคุณเหมือนอย่างที่คุณรักเขานะคะ คอยดูแลเอาใจใส่นะคะ ส่วนด้านอนาคตนะคะ ถือว่าโชคดีมากๆนะคะ มีความ perfect มีความอุดมสมบูรณ์เกี่ยวกับความรักกลับคืนมานะ ถ้ามีปัญหานะคะ หรือถ้ามีความรักที่ดีอยู่แล้วก็จะดีวันดีคืน ยิ่งดีมากๆเลยนะคะ หรือคนโสดก็มีโอกาสพบเจอคู่ที่ใช่ที่มีความสมบูรณ์แบบ ตามที่คุณต้องการ 100% นะคะ ถือว่าใช้ได้เพราะว่าได้ไพ่ The Empress นะคะ เป็นความเพียบพร้อมบริบูรณ์เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณกลัวปัญหาต่างๆ จะไม่สามารถคลี่คลายหรือว่าไม่สามารถผ่านไปได้นะคะ คุณไม่ต้องกลัวอะไรนะ ขอเพียงแค่ว่าใจของคุณหนักแน่นนะคะ แล้วก็พยายามพูดคุยปรับความเข้าใจหรือว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ แล้วทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดี ส่วนสิ่งที่วางแผนหรือว่าเป้าหมายก็คือการแต่งงาน การใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันหรือว่าการสัญญาเอกสารสัญญาต่างๆนะคะ ที่ทำร่วมกันนะคะ บางคนอาจจะมีแผนการที่ทำธุรกิจร่วมกัน มีผลประโยชน์ร่วมกันก็ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นแผนการที่มีเป้าหมายในชีวิตที่ดีนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณคาดหวังหวังว่าความรักจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ ได้ไพ่ Temperance มีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีแน่นอนนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ได้รับคือการกลับมาของคนรักของคุณ หรือว่าได้รับความรัก การดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีจากคนรักนะคะ หรือคนรักของคุณก็จะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ จะหยิบยื่นความรักที่ดีให้กับคุณอย่างแน่นอนนะคะ ถือว่าเป็นภาพไพ่ที่ยังดีใช้ได้นะคะ ยังมีความรักที่ดีต่อกัน มีความผูกพันซึ่งกันและกันอย่างลึกซึ้งนะคะ ยังไงแม่หมอก็ดีใจด้วยนะ ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีแล้วนะคะ อันนี้เราก็มาลุ้นสำหรับคนโสดพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ว่าจะมีใครเข้ามาไหมในช่วงนี้นะคะ จะลักษณะเป็นแบบไหนนะคะ ควรเปิดใจดีไหมสำหรับบางคนนะคะ ที่โสดมานานแล้วนะคะ อันนี้เรามาดูซิขอให้ได้ไพ่ดีๆนะ ขอให้พบเจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ได้3เหรียญนะคะ ได้เด็กถือเหรียญนะคะ ราศีกรกฎนะคะ คนที่เข้ามานะจะเป็นคนลักษณะ ธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็ชาวราศีกรกฎ คนธาตุลมเมถุนตุลกุม คนธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ เลือกได้ตามสบายเลยนะ มีเข้ามาให้ เลือกเพียบเลยนะคะ ถือว่าใช้ได้นะคะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะในช่วงนี้นะคะ มองว่ามีคนมาชื่นชอบถูกอกถูกใจคุณเยอะเลยนะคะ มีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่วัยกลางคนนะคะ ยังไงก็ขอให้ตัดสินใจดีๆนะ แล้วก็จะมีคนแนะนำให้คุณรู้จักด้วยนะคะ ถือว่าโชคดีมากๆนะสำหรับคนโสดนะคะ เปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ อันนี้เราก็มาดูไพ่สรุปไพ่ออราเคิลนะคะ ว่าบางคนที่มีปัญหากันไป จะเป็นอย่างไรเป็นเพราะอะไร และจะมีทางออกที่ดีไหม จะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับความรักหรือเปล่านะคะ เราก็มาดูเป็นเพราะอะไรนะคะ ที่บางคนมีปัญหากันไป บางคนอาจจะเหมือนกับว่า3วันดี4วันไข้นะคะ เห็นไหมเหมือนกับว่าทะเลาะกันทีไรก็ขับไล่สายส่งนะคะ จะไปไหนก็ไปไปให้พ้นๆนะคะ เหมือนกับว่าคุณสามารถอยู่ได้คนเดียวนะ มองว่าภาพไพ่ไปเนี่ย บางคนอาจจะมีปัญหากันนะคะ แล้วก็ทะเลาะกัน คุณอาจจะเป็นคนขับไล่เขาไปก็ได้นะคะ ยังไงขอให้ใจเย็นๆนะ เมื่อเขาไปแล้วคุณก็เสียใจนะคะ หรือบางคนอาจจะบล็อกกันไว้ก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้มีการบล็อกกันไว้ปิดกั้นขาดการติดต่อ หรือบางคนอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันก็ได้นะคะ แต่ความรักมองว่ายังมีโอกาสที่ดีนะคะ เหมือนกับว่ามีคนขี่ม้าขาว มาหาถึงที่เลยนะคะ ยังมีโอกาสที่ดีเกี่ยวกับความรักนะคะ ขอเพียงแค่ว่าคุณ พยายามอย่าเครียด อย่าคิดมาก อย่ากังวลนะคะ ขอให้ตัดความกังวลไปนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนขี้น้อยใจด้วยนะคะ อะไรเล็กอะไรน้อยก็เก็บมาคิดนะ ก็เลยกลายเป็นความเครียดนะคะ ถ้าคุณมีคู่ที่ดีก็เหมือนกับว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะคะ ขอให้รักษาคู่ที่ดีเอาไว้นะ แล้วก็บอกได้เลยว่าความรักของคุณจะเป็นไปตามเป้าหมายที่คุณต้องการอย่างแท้จริงนะคะ หรือบางคนถ้ามีอะไรที่ ไม่ชอบมาพากลก็ขอให้ปิดหูปิดตานะคะ ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้บ้างก็เป็นการดีนะ เหมือนกับว่ารู้อะไรก็อย่ารู้ทั้งหมดนะคะ ให้ปิดหูปิดตาเข้าไว้นะคะ และคนโสดในหลายคนมีความโชคดีนะ เห็นไหม มีโอกาสแต่งงาน หรือว่ามีคู่ที่ดีเข้ามานะคะ มีความผูกพันซึ่งกันและกัน หรือบางคนที่มีปัญหากันไปบอกได้เลยว่า ไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าสุขอย่างไร เขาคนนั้นก็ยังรักคุณ แล้วก็อยู่เคียงข้างคุณนะคะ ขอให้คุณใจเย็นๆนะคะ ให้หนักแน่นเข้าไว้ เหลืออีกนิดเดียวทุกอย่างก็จะผ่านไปได้นะคะสำหรับเป้าหมายของคุณ หรือปัญหาอุปสรรคก็ จะผ่านไปได้และก็จะคลี่คลายได้ด้วยดีนะคะ และความฝันของคุณก็จะเป็นจริงนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีโอกาส เริ่มต้นใหม่ที่ดี มีการกำเนิดใหม่ บางคนอาจจะมีลูกมีเต้าเกิดขึ้นก็ได้นะคะ เป็นการ กำเนิดใหม่ หรือบางคนอาจจะมีลูกด้วยกันก็ได้นะคะ ถือว่าใช้ได้นะ หรือบางคนมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ที่ดีต่อกันนะคะ ถือว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณยังหวานแหววนะคะ ยังไงแม่หมอก็ดีใจด้วยนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชื่นชอบถูกอกถูกใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้การคอมเมนต์หรือว่าต้องการดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ